มาเล่นมาเล่น
อ้าวเอกหญิงคู่3ครับ แม่หุ่นทรงนี่คล้ายกันครับ หุ่นอวบด้วยกันทั้งคู่ ขณะที่กรรมการก็อวบเช่นกันครับ ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับ3คนบนเวทีครับ
สอแสงพันขึ้นนับเงินในกันนอกว่าจะได้คือกันกันนะ โอ้ สอ เออ นับเงินบ่ทางเตี้ยเอาในทางเตี้ยได้ สีบังคับเอาจนได้อีตัวเงินนี่ไหม
คนจนเขาวนกันแนวนี่แหละคนจน
นี่ยังเอามาถวายหลวงพี่เหรอเอ็มลอยเหรอคาราบาว ได้บ่แกน
ยกหนึ่งนะครับ5 ยกครับ
เจ๊พิษยัดเยียดให้เตี้ยสเตนเลสเดอสันเบิ้งจะเบิ้งเด้อจะเบิ้งเด้อ ดูว่าความสวยความงามไม่แตกต่างกับผู้นี้นะ พอๆกัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมการไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวครับทั้งเวทีใน4คนนี่พอๆกัน แต่ยาล้างหัวเจ็บมันกับหมดเด้ เพชรหนองเผือ เพชรน้ำข้างมาต่อไปนี่ อ๋อ 4,000 4,000 ตัวกูหูตัวเป็นไม่มาเป็นโกศลแค่เท่าให้ที่จำได้แม่นอยู่
มีแต่คนไหนเงินทุกคน
ทีมงานเพชรน้ำค้างรับส่วนเกินคืน
นี่นะครับอ้วนไม่ใช่อ้วนธรรมดาไม่ใช่หมู นะครับ มุมแดงนี่น้องเอิร์น เกียรติภูธรเก่า ฝ่ายน้ำเงินนี่ดาวใหม่นะครับดาวใหม่นะครับศักดิ์บุรีรัมย์ แฟนคงรู้จักหน้าค่าตาดีนะครับ อ้วนๆอย่างนี้ไม่มีหมูนะครับ
หุ่นนี้ไม่อ้วนครับเขาเรียกว่าอวบผู้หญิงสิงอวบ จะอวบระยะเริ่มต้น
ไอ้เจ้าน้องเอิญหรือว่าดาวลูกไก่นี่วาสนาไม่ถึงแชมป์เคยชิงแชมป์มาแล้ว3 ครั้งนะครับของ ชมรมมวยยโสธร ไปไม่ถึงดวงดาวนะครับ ส่วนเจ้าดาวใหม่นี่วันนี้เอา ดูจังหวะใครจะดีกว่ากันคู่นี้ ผู้จัดเตี่ยสแตนเลสหามวยเด็กด้วยกันครับ แน่นอนของเพิ่นไปนี่ให้เพิ่นจัก4 ดาว อย่าเฝ้าเอาหาดาวถอดบ่มีพวงมาไล่
เสียดายกุหลาบดำบริสุทธิ์มาเนี่ย มวยผู้ยิ่งหลายอยู่หักผู้มีกุหลาบดำ
ซ้าย นาสมัย คู่ต่อไปเพชรน้ำค้างดาวจรัส ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมครับเพชรน้ำค้างดาวจรัสไปกับที่8ครับ มานั่งรอครับนั่งรอครับ ต้องดูว่า ยังดูไม่ออกก็ยังบอกไม่ถูกครับในช่วงกลางยกที่3ซ้ายดาวลูกไก่ซ้ายขวาหลุดไปซ้าย ความขยันหมั่นเพียรครับออกได้ออกทำได้ทำเลย ลูกขยันครับต่อยขวาซ้ายแข้งซ้ายดาวลูกไก่ ออกได้ออกทำได้ก็ต้องทำครับ คิดช้าทำช้านี่ไม่ได้ครับมวยไทยขยับขยับไปดาวลูกไก่ซ้ายเตะด้วยเข่าขวา เด้งเข่าขวาไป ความขยันครับอยู่ที่ดาวลูกไก่ครับ ซ้ายเริ่มขยับครับจากดาวลูกไก่
ทำได้ทำเลยครับสมศักดิ์พื้นทางครับ
เริ่มขยับเริ่มขยับไปครับทางของดาวลูกไก่ ซ้ายติดบัง ดาวแข้งขวาเข่าขวาไปโอ้ยซ้ายเอาขวาซ้ายแข้งขวาติดบัง คู่แล้วอย่างนี้เดิน ขวา ขวาไปซ้ายดาวลูกไก่ เอา จุกจุกจุก
ฉะนั้นต้องระมัดระวังครับ พอเดชยังอยู่ไหมพอเดชหรือว่ากลับแล้ว
ยังไม่ไปไหนแล้ว โอ้ยแข้งขวาซ้ายขวามาดาวลงไห้ พี่เลี้ยงสั่งเลยแล้ว น่ารักหรือว่าดาวดวงใหม่ครับ ซ้าย ของขวาซ้ายแต่ละของดาวดวงใหม่ จ้องตาเขม็งครับ ซ้ายใต้ขวา ไปได้ครับปัดมวย
ทรงนี่คล้ายกันครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยกรรมการ ก็ถือว่าเป็นมวยหญิงเลือดใหญ่ครับคู่นี้
นี่วิดีโอก็ประมาณ65 66นะทุกคน
แดงนี่ดาวลูกไก่คอคมคายน้ำเงินน่ารักเกียรติ
ซ้าย ซ้ายกับขวาครับใครออกก่อนได้เปรียบครับ โอ้แทงขวามาด้านซ้ายด้านขวาครับ ดาวลูกไก่ แทง ขวามาครับดาวดวงใหม่ อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่ครับแฟน
จะสมคิด เปลี่ยนแนวมาอื่นเนี่ยมันเบิดแล้ว
โอ้มันจะเป็นพอกุหลาบดำบ่ เนี่ยคู่ปั๊มของดาวลูกไก่ดินะมาเซีย
หน่อยน้องห่างเป็นอะไรเนาะหน่อยน้องห่าง
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับโอ้ เสา นี่ทีซ้ายครับแข้งซ้ายเขิน โอ้ ใต้ซ้ายซ้ายขวามาขวามาซ้ายกับขวาครับโอ้ แม่ นี่เราบอกว่า มวยไทยไก่เดือยครับ อีทน้อยนะสงขลาอีทน้อยสิทธิ์เซย แม่เจ้าของต้นตำรับอีทน้อยเจ็บแคบหมู ว่าช่วงนี้ก็ไปสอนแคบหมูนี่ ในเขตบริการนี่หลายหลายหมู่บ้านใช่ไหม ในอีทน้อยเก็บหมูรับที่ชัยวันสมศรี ไปที่พระนานิโสธรวิรักสกุล ประมวล ยืน นาน ไก่เท ดาลูกไก่ สอคมคาย เป็นจังไดบ่เจพิษจะหูเตี้ย